อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณไก่ เรานั่น ยายแพรวา ไม่ได้แล้ว ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ อ้าว บังเอิญจังเลยนะคะฉันตั้งใจมากินที่ร้านนี้พอดีเลยอะโหดีเลยกินกันหลายๆคนจะได้สนุก พี่คะขอจานชุดหนึ่งค่ะ
จะมากินข้าวที่นี่พอดีแล้วซื้อของทำกับข้าวมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็ ซื้อมาเผื่อทำวันอื่นไงไม่ได้หรอ
แต่อบเชยมาด้วยก็ดีนะครับกินกันเยอะสนุกดี
แต่ดูเหมือนจะมีคนไม่ค่อยสนุกนะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่สน <laughs> ค่ะ
อบเชย มีมารยาทหน่อยสิ
เราไม่มีมารยาทตรงไหนอะ เราไม่ได้เคี้ยวอาหารเสียงดังหรือว่าไปถุยน้ำลายใส่จานใครซะหน่อยจริงไหมคะคุณไก่ เห็นไหม คุณไก่เขายังเห็นด้วยกับฉันเลย เออ ไอ้ทานนี่สิอันนี้อร่อยนะของร้านเนี้ยกินเลย
อบเชยลองทานนี่ดูนะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อเลย
ขอบคุณค่ะ
คุณแพรวาครับ ลองทานนี้ดูนะครับ
โอ๊ตไม้คุณแพรวาเขาไม่ชอบทานเผ็ดไม้ไม่รู้หรอ แต่เราชอบนะมาให้เราเลย โอเคขอบคุณนะ
เออมัวแต่ตักให้คนนู้นคนนี้ทานกันแบบนี้ไม่ได้ทานกันสักทีนะครับ
งั้นก็รีบทานเลยค่ะจะได้รีบกลับ คุณคะ ไม่ต้องเคี้ยวละเอียดขนาดนั้นก็ได้ค่ะกว่าจะกินได้แต่ละคำ กินยังกับแมวดมนี่ก็คนกันเองทั้งนั้น ไม่ต้องเรียบร้อยตลอดเวลาก็ได้นะคะ
เอ่อ คุณแพรวาครับ อบเชยก็เป็นแบบนี้แหละครับ อย่าไปถือสาเลยนะ
เออแต่ผมว่าตั้งแต่อบเชยมานี่ บรรยากาศบนโต๊ะคึกคืนขึ้นเยอะเลยนะครับ อร่อยเนาะ
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
เอ่อ ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม้ คุณแพรวาเขามีรถ ไม้จะวิ่งไปส่งเขาแล้วก็วิ่งกลับงั้นเหรอ
เออวันนี้ฉันไม่ได้เอารถมาหรอกค่ะ พอดีรถมันเก่าชอบมีปัญหา เลยให้คนรถมาส่งอะค่ะ
อยากให้ผู้ชายไปส่งก็ว่ามาเถอะ
ดีเลยครับ ถ้างั้น
ไม้ พ่อไม่สบายไม่ใช่หรอ ไม่รีบไปเฝ้าพ่ออ่ะ คุณไก่เขามีรถ เดี๋ยวให้คุณไก่เขาไปส่งสะดวกกว่าเยอะ
เอ่อ
งั้นตกลงตามนี้นะคะ ไปกันเถอะไม้เดี๋ยวพ่อรอลูก
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.